สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิ ชาแนลนี้นะคะ ทีมช่างติด WiFi ก็มาติดตรงนี้แล้วนะคะ
ครับผม พยายามช่างพยายามติดตัวนี้ให้แรงกว่าเพื่อน
เอางั้นเลยเหรอกัปตัน จนช่างนะยิ้มไอ้นี่เลย
พี่พยายามที่จะทำไอ้สายไฟให้หลุดๆนะคะ
<laughs>
ฮะ
การมาดู
โอ้ย โอเคเหรอได้ที่มาได้ประเดี๋ยวนี้ อีกหนึ่งนาที
มาอยู่ในดงนี้แล้วประกันได้เลย เป็นข่าว
ไม่ได้เข้ากล้องมันไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
กินข้าวแล้วบะซาง
กินแล้วครับ
แล้วก็ช้างก็ ลากแบบนี้เราก็จะไปดูตรงนู้นนะคะ จะพาไปดูตรงครัวนะคะ
มันมันโหลดเร็วอยู่แต่มันประมวลผลโดด
เห็นว่าหู
ผลโดด
เอาแล้วศาลานั่งถึงกองกองแล้วนะ
สองชั่วโมง
จะให้เขาแล้วเขาบอกอุ้ม
สิบกว่านาที โอ้ยุโตะ เพิ่นลบเพิ่นลบรหัสเพิ่นล่ะเพิ่นเอาเมจิกลบเพิ่นล่ะ
เอาจะลงลง
จ้างก็บ่ได้เห็นบ่ได้นี่
เรียบร้อยครับ
เก้าร้อย
นี่ในบัตรนี่
อันนั้นกล่องเอฟชิปนี่
เจ้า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 รหัสของพี่เห็นปะ
บอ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 เอ๊
ก็ยืนแนมอยู่นี่เดี๋ยวนี้
บอกกันเด้ เบิ่งอีแม่
ยศ ยศยศ บ่ได้ จ่ายตังค์ บ่
อยากใส่ก็ต้องจ่ายตังค์
บาทโจ้เดือนละร้อยมาดิแม่
เออ
สร้างยิ้มเลย
เอาตัวใหญ่ไปเลยบ่ครับ เอาตัวตัวน้อยก็ได้ครับใหญ่ตัวตัวไหน
ใหญ่ตัวแรกแล้วก็น้อย
อืมใหญ่ตัวไหนตัวไหน
ภาษาแล้วพี่แอนมันมันถึงเข้า memory สมองหมดแล้ว ตัวแนมหนามาดอก
เปลี่ยนรหัสเราตอนไหน
โอ้เป็นพี่คะมันสามารถเปลี่ยนรหัสได้ตลอดใช่ไหมคะ
ครับผม
ว้ายเอ็ดจีด พวกเราเขาเขารู้แล้ว เขารู้แล้วเราเปลี่ยนของเราใหม่
เปลี่ยนได้ตลอ
ข่อยก็บ่เสื่อมต่อดอกของข่อยก็มีอยู่
ด
ผมมีของไว้ของมันอยู่นี่
มันมันแค่เล่นกันในเสื่อมนี่ล่ะเล่นกันทุกคนแล้วมันก็บ่ได้ใส่ของกันดอก
แมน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 
มันได้เชื่อมมันได้เชื่อม
ซื้อ แล้วพี่น้อง
กับเครื่องเอง
เดี๋ยว
ตุดเปลี่ยนเลยเราไม่ต้องมีพอร์ตเวิร์ดอะไรประมาณนี้ครับมีเวิร์ดแบบครับ
ต้องให้คนเปลี่ยนให้บ่
เนี่ยครับ
ต้องให้เปลี่ยนให้
โอ้
เราก็ต้องโทรไปแล้วเขาเจอ
ไม่ถ้าเราเปลี่ยนรหัสใหม่เราก็ต้องโทรไปแจ้งเขาใช่ไหมคะ
เราไปเปลี่ยนที่ ที ยู ที เลย
ไปเปลี่ยนที่คุณก็ได้
ไปเปลี่ยนที่เอสำนักงาน
ตัวนี้มันต้องได้มาเปลี่ยนอยู่นี่ครับ
อ๋อเขาจะต้องมาเฮ็ดในกล่อง
ครับผม
อืม
เขาจะต้องได้มาเฮ็ดให้
ก็เราแจ้งเปลี่ยนที่นู่นเขาก็มาทำ
เพราะฉะนั้นจะต้องตีของข่อยไปเป็นความลับที่ใครจะไปอยากมาเปลี่ยนให้ข่อยดูอ่ะ
ของผู้ใดนี่คือป้องกันนะเด็
ของข่อย
โอ้ติ๊กออกเลยวันนี้
เพิ่นเรียกว่าแกะ
อย่ามันเก่า
มันเก่า
เออ
โอ้
แล้วน่ะ
ยานมันเก่า
ก็ออกเลยไหมนี่ดิอย่ามันเก่า
อย่ามันเก่าพลาสติกบ่ออก
มีความสุขเนาะเราได้ติดตั้งสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้ว
บอกเอาไว้ทั้งสั้นแหละบอกไว้แล้วบ่ให้ออก
แล้วออกด้วยนะผม
ได้
มันบ่ฮ้อนบ่ไอซิด
เป็นอย่างนี้มันค่าอีหยัง
แน่เสียหายแล้วเจ้า
เออเสียหาย
เสียค่ามาแล้วบาทนี้
เอาแล้ว
เกือบเหยียบ
เหยียบเหยียบ
อุ้ยคือบ่เหยียบนะอุ้ย
เหยียบรถเหยียบรถ
บ่เหยียบแน่
เหยียบเลยแตกเลยนี่แม่
เขาเจ้าเหยียบเนี่ยบ่สิเฮ้เลย
ลุงตอนนี้มีบาวโนกับแอดชัยเด้อเชื่อมต่อไวไฟเจ้าอยู่
ผมว่าท่านได้หูรหัส
อีหยังอีหยังถือแขนแล้วนะเลือดไหลแล้วบ่รู้เรื่อง
กองลุง
แผลหน่อยๆบ่เป็นหยังดอกเราบ่เจ็บดอกไกลหัวใจ
อีหยังถือแขนจ้ะนะมือจ้ะนะ
สังกะสีบาทตอนดึงสาย
ห้าสิบเมตร
ฮะ อยู่สายจงไว้แอดนายจงไว้ให้เล่าให้หยังบ่ต้องจงให้เล่าดอก
ต่อใส่ตัวใดน่ะ
บ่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 
ใช้ไฟเยอะมันใช้แค่อินเทอร์เน็ต มันพ่วงต่อได้
เอาตัวไปเลยพี่ต่อไปข้างหน้า
ไม่
ไฟหัน
น้ำ
ห้ามเปิดเผยห้ามเปิดเผยข้อมูล
อยู่ในกล่อง
อยู่ว่าจะเข้าบูธกาแฟอยู่
ต้องใส่งานอะไรล่ะนุ
อืมโอเคเดี๋ยวไปเอารหัสนำอีกสองนาที
ปิดไว้พี่ปิดไว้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 
หนู
อีหยัง
ส้นสันหลายเถื่อ
ที่ตัดไฟเหรอครับตัดเลย
เอาตัดไฟไหนมันติดตัดไฟไหนบอกไฟไฟอ่ะ
ตัดตัดไฟนี่
ตัดเลยนะ
โอ้ยตัดจังไดก็ปอกสายได้อยู่
เออ
โอ้ยหัวหน้า
หัวหน้าหัวหน้า
ตัดไฟโลด ตัดโลด ตัดโลด
เขาเตาทาดิ
อ๋อมันวงบอกได้อยู่สายน่ะเจ้าก็เฮ็ดสดอยู่เจ้าก็เฮ็ดสดอยู่
เจ้าจะขวางเจ้าจะขวาง
แม่มึง
ตัดโลด ตัดโลด
เขาเป็นหยังเขาสิบ่ทายได้
บ่ได้มันสิเป็นประเด็นเขาต้องตัดอะไรให้เรียบร้อย
เจ้าจะมาเห็นตรงน้ำนี่เพื่อเขาจะสิเดินแล้วสามกล่องคุณเป็นชั่วโมงหมดละคือเขาล้มคลิปว่าพอนาทีดอกไหว
ขอบคุณครับผม
ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมสามกล่องก็มีของลุงพลป้าแตนนะพี่แอนแล้วก็
จูดจูด
พี่ชิดนะครับผม
โอ้
เอาไปก่อนนะครับ
จุดจับเลยนะ
เดี๋ยวเปลี่ยนไวไฟกัน
เรียบร้อย
เปลี่ยนแล้ว
ฮะ
เมื่อกี้รักใส่ของ
อันไหนซาลาเนี่ยบอก
ซาลาแบบนี้
แต่ว่ากับเขามุมดีได้แล้ว
บอกว่าแล้วไหมบอกว่าแล้วไหม
เอากองไอ้มันกองไอ้นั่นตัวนี้แม่
มันละตัดสินใจซ่าโพด
ปิดไว้แล้ว
โทษผู้ใด
ห้ามเปิดเผยความลับ
ใจว่าอายุไม่เท่าเท่าที่
เมื่อปกติเขาจะ
เพิ่นตัด
มีรหัสไฟฟ้าอยู่นี่ดิ
จากแล้วคุณไปถามคุณเสือแดง
เอซิดเอซิด
อนุชิตอนุชิต
ตัวไหน
อนุชิต
บอกแน่รหัสแม่
เพิ่นเพิ่นบ่เขียนลงครับเพิ่นอยากคนเห็นเพิ่นเลยปิดไว้ครับ
อย่าฟ้าวเด้ออย่าฟ้าวเด้อเขายังทายพวกครบอยู่นี่ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม
แล้วแล้วเห็นบ่แล้วแล้ว
ชมครับ
โพดโพโพลพงานหน่อยสิ
เชื่อมเชื่อมทั้งสองไอ้
ชิด ห้าจี
นั่นไปเลย ห้าจี กับ สองจุดสี่ เชื่อมไปเลย
ห้าจี จะแรง สองจุดสี่
แรงมาไกลครับ
นั่นแหละ
สองจุดสี่มันจะยิงไกล
ตัวไหน
ถ้า ห้าจี มันจะแรงให้อยู่ไกล
ห้าจี จะแรงแต่ สองจุดสี่ เขาบอกเชื่อมไปเลย
ครับ
เชื่อม
เชื่อมทั้งสองเครือข่ายไปเลย
แม่ครับ
ไฟไฟอ่ะ
ตัวไหน
ตอนใส่รหัสใหม่อ่ะ ใส่ไปสองตัวเลย ทั้ง สองจี กับ ห้าจี อ่ะ
ใส่ยังไงอ่ะ
อ้าวก็รหัสเดิมนั่นแหละมันจะเป็น สองจุดสี่ กับ ห้า ห้าจี
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใส่ตัวเดิมนั่นแหละเชื่อมไปเลยตอนนี้กล่องมันอัตโนมัติให้แล้วน่ะทีนี้มันก็จะเชื่อมอัตโนมัติเลย สองจุดสี่ มันอยู่ไกลไงมันไกล
สแกน
มันมันไปแกนเลย
นี่
เออ
ไอ้เรื่องนี้
เอาบ่ดื้ออีก
เรื่องสิ
บ่ดื้ออีก
แล้วผู้ใดจำหลายคนนั้นก็ดึงสัญญาณได้ละเสร็จไปเนี่ยนี่ก็สิจำจำเลยแม่
เอาไหมจะไปเฮี้ยนเขาได้ป่ะนี่นะ
มาตั้งนี้นะครับเพิ่นถ่ายอยู่ครับ
เอาไฟเบอร์ไปติดไป
เอาคุณมาถือสรหัสน่ะ
ไปตัดมากกว่ายกเสาพี่แอน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ห้าจี แล้วลุง